สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังการแบ่งปันเรมาเฝ้าเดี่ยว ในซีรีส์ชื่อกลับคืนสู่ความบริบูรณ์โดยพระเจ้า คลิปนี้เป็นตอนที่ สิบแปด นะครับ อี พี สิบแปด เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อ คือเรายังอยู่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นเรื่องการที่พระเจ้าเข้ามากอบกู้ฟื้นฟูอิสอัคลูกชายของอับราฮัมนะครับ ในการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานพระเจ้าก็ได้กำชับให้อิสอัคและครอบครัวอาศัยอยู่ในดินแดนเกลาของชาวฟิลิสเตีย ไม่ให้ไปที่อียิปต์ ซึ่ง เอ่อเมืองเกลานี้ก็อยู่ในดินแดนคานาอันนะครับ และอิสอัคก็เชื่อฟังพระสัญญาทันที เป็นพระสัญญาเดียวกับที่พระเจ้าเคยให้ไว้กับอับราฮัมพ่อของเขาที่ว่าจะยกดินแดนคานาอันทั้งหมดให้เป็นของลูกหลานเขา ซึ่งก็จะมีจำนวนมากมายดังดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาถึงปฐมกาลบทที่ ยี่สิบหก ข้อ หกถึงเจ็ด ผมจะอ่านช้าๆ ดังนี้นะครับ อิสอัคจึงอาศัยอยู่ในดินแดนเกลา เมื่อคนเมืองนั้นถามท่านเรื่องภรรยาของท่าน ท่านจึงตอบว่าเธอเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะท่านกลัวที่จะพูดว่าเธอเป็นภรรยาของข้าพเจ้า เขาคิดไปว่ามิฉะนั้นแล้วคนเมืองนี้อาจจะฆ่าฉันเพื่อแย่งเอาเรเบคา เพราะว่านางมีรูปงาม พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่าอิสอัคพูดโกหกนะครับ เขาโกหกด้วยความกลัวเป็นแรงจูงใจให้เขาโกหกชาวเมืองเกลา เพราะอะไรครับ ก็เพราะอิสอัคกลัวว่าชาวเมืองนี้จะฆ่าเขาเพื่อแย่งชิงภรรยาของเขา เพราะภรรยาเขามีรูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือชาวเมืองเกลาก็ไม่ใช่ชาวยิว แต่เป็นชาวฟิลิสเตีย ซึ่งเคยเป็นศัตรูกับชาวยิวมาก่อน เขาจึงไม่ไว้วางใจชาวฟิลิสเตีย ด้วยสองสาเหตุนี้ก็ทำให้อิสอัคกลัวว่าตัวเขาจะถูกฆ่าตายนะครับ ความหวาดกลัวนี้จึงทำให้เขาพูดโกหกไปว่าภรรยาของเขาเป็นน้องสาว เพราะถ้าบอกว่าเป็นน้องสาวผู้คนก็จะไม่ฆ่าเขาเพื่อแย่งชิงเรเบคาภรรยาของเขานั่นเองแหละครับ มาถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมปิ๊งแวบและลึกได้ถึงการโกหกแบบเดียวกันของอับราฮัมพ่อของอิสอัคนะครับ ครั้งแรกก็ อยู่ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ สิบ ถึง ยี่สิบ ก็เป็นตอนที่อับราฮัม ลงไปที่อียิปต์เพื่อจะหนีภัยแล้ง และก็ได้สั่งให้ภรรยาซารายพูดว่าเธอเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะอับราฮัม กลัวจะถูกชาวอียิปต์ฆ่าเขา แล้วก็แย่งชิงเอาภรรยาไป ครั้งที่สองอ่าก็อยู่ในปฐมกาลบทที่ ยี่สิบ ข้อ หนึ่งถึงสิบแปด อับราฮัมมาอาศัยอยู่ที่เมืองเกลาแบบเดียวกับอิสอัคนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเมืองของกษัตริย์อาบีเมเลก กษัตริย์ชาวฟิลิสเตีย แล้วอับราฮัมก็โกหกอีกครั้งว่าซาลาเป็นน้องสาว เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้สะท้อนถึงอะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า ตรงนี้สะท้อนถึงความอ่อนแอของเนื้อหนัง เพราะความหวาดกลัวจะถูกฆ่าตาย จึงเป็นแรงจูงใจให้ทำบาปด้วยการพูดโกหก อิสอัคก็ทำแบบเดียวกับพ่อของเขาเป๊ะเลยนะครับ สาเหตุแท้จริงที่พวกเขาโกหกเพราะอะไร นั่นก็เพราะพวกเขาแม้จะมีความเชื่อมั่นในพระสัญญาแห่งการอวยพระพร พวกเขาไม่กลัวอดตาย ไม่กลัวความแห้งแล้ง เพราะมั่นใจในพระสัญญา แต่ว่าเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว คือจะต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่คนยิวทุกๆวัน มันก็ได้สร้างความหวาดกลัวที่จะถูกฆ่ามากขึ้นเรื่อยๆ และแทนที่พวกเขาจะเชื่อมั่นในการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า แต่กลับใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเองแบบผิดๆ โดยปั้นเรื่องโกหกขึ้น เพื่อปกป้องตัวเอง คุณเคยทำแบบนี้ไหมครับ สำหรับผม พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ระลึกได้ถึงเหตุการณ์หลายๆครั้งในอดีตตลอดชีวิตการเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ กว่าปีของผม ผมก็พบว่าใช่เลย ตัวผมเองก็เคยเป็นแบบเดียวกับอับราฮัมและอิสอัค คือผมก็เคยมีความเชื่อวางใจในพระเจ้า จนคิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว แต่ว่าในบางช่วงชีวิตเมื่อได้มาเจอกับปัญหาที่น่ากลัวเข้ามาจู่โจม ผมก็หวั่นไหว และสมองก็จะคิดหาวิธีเอาตัวรอดทันที นี่ก็คือความอ่อนแอของเนื้อหนังตัวตนเก่าของเราไงล่ะครับพี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เป็นผู้เชื่อใหม่ก็มักจะเป็นแบบนี้ คือ วันนี้ได้ฟังคำเทศนาหนุนใจจนมีความเชื่อเข้มแข็งฮึกเหิมขึ้นมาแล้ว แต่พอพรุ่งนี้เจ้าหนี้ทวง ลูกค้าไม่มีรายได้ไม่เข้า ความเชื่อก็ถดถอยและใจก็หวั่นไหวหวาดกลัวทันที ผ่านไปแค่วันเดียวเท่านั้นเอง ก็ทำให้เราตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยตัวเราเอง โดยความเครียดหวาดกลัววิตกกังวล บางทีก็ใช้วิธีโกหกหลอกลวงคนอื่นเพื่อเอาตัวรอด ก็เพราะขาดความเชื่อวางใจในพระเจ้านั่นเองล่ะครับ พี่น้องที่รัก มนุษย์เราทำบาปของการโกหก ส่วนใหญ่มันก็เป็นเพราะประการแรกก็เพื่อจะปกป้องตัวเอง ประการที่สองก็เพื่อจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับ เหมือนพวกมิจฉาชีพ เรมาที่ผมได้รับก็คือสาเหตุส่วนใหญ่ที่มนุษย์ล้มลงในความบาป ก็เพราะเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้า เขาจึงขาดความเชื่อวางใจในการปกป้องคุ้มครอง ขาดความวางใจในการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูจากพระเจ้าไงล่ะครับ และคริสเตียนเราหลายๆครั้งก็ต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาในชีวิต นั่นมันก็เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าจะเสริมสร้างคุณให้เติบโตขึ้นในความเชื่อวางใจพระองค์นั่นเองแหละครับ ดังนั้นผมขอหนุนใจพี่น้องที่กำลังเครียดวิตกกังวลกับปัญหาต่างๆในชีวิต ขอให้คุณอย่าด่วนท้อแท้ท้อถอย เพราะมันเป็นวิธีหนึ่งที่พระเจ้าจะทำให้จิตวิญญาณของคุณสนิทสนมกับพระองค์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น จนเข้มแข็งเพิ่มพูนมากขึ้นในความเชื่อมั่นถึงพระคุณความรักของพระองค์นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยในการกอบกู้ฟื้นฟูชีวิตคุณให้กลับคืนสู่ความบริบูรณ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์กำลังจะทำกับอิสอัคและครอบครัวของเขาครับ เพราะความแห้งแล้ง และความกลัวคนแปลกหน้าจะฆ่า มันก็เป็นแรงผลักให้อิสอัคจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ พัฒนาความเชื่อความวางใจในการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้ามากขึ้นนะครับ คุณและผมก็เป็นแบบแบบเดียวกันนี่แหละครับ เพราะว่านี่ก็คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ปรารถนาจะให้บรรดาลูกๆของพระองค์หันมามีความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ให้ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ พี่น้องครับ ดังนั้นวิธีแก้ การทำบาปที่ได้ผลที่สุดก็คือการพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมลึกซึ้งที่สุดกับพระเจ้านะครับ เพราะอะไร ก็เพราะเมื่อคุณสนิทสนมกับพระเจ้าแล้ว คุณก็จะเชื่อมั่นไว้วางใจพระเจ้าสุดๆ คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำบาปในการเบียดเบียนตัวเองหรือคนอื่นอะไรอีกเลยนะครับ ผมขอใช้คำว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องทำบาปนะครับ ทำไมไม่จำเป็น ก็เพราะคุณไว้วางใจในทุกความต้องการของคุณ นั้นจะได้รับการตอบสนองจากพระบิดาที่รักคุณไงล่ะครับ วิธีแก้ปัญหาบาปแบบนี้แหละครับ ที่แตกต่างจากศาสนาพุทธหรือทุกศาสนาบนโลกเลย และถ้าคุณกำลังติดตามเฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันกับผมทุกวัน ถ้าคุณหมั่นที่จะหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปด้วยทุกๆครั้ง ไม่ใช่เอาแต่นั่งฟังเฉยๆ ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เพราะว่าคุณกำลังใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ให้สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้ามากขึ้นไปเรื่อยๆทุกๆวัน ยิ่งคุณมีความสนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งจะทำบาปน้อยลงไปเองโดยอัตโนมัติ เพราะอะไรครับ ก็เพราะคุณเชื่อมั่นไว้วางใจพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแหละครับ คุณจะเชื่อมั่นวางใจ การปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า คุณจึงไม่จำเป็นจะต้องโกหกคนอื่นแบบอับราฮัมหรืออิสอัคเพื่อพยายามปกป้องตัวเอง และคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเบียดเบียนคนอื่น หรือใช้วิธีผิดผิดบาปบาปเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ เพราะคุณไว้วางใจการจัดเตรียมจากพระบิดา ดังนั้นขอหนุนใจให้อย่าขาดการเฝ้าเดี่ยวสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ลึกซึ้ง จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นโดยอัตโนมัติ อันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากความเชื่อวางใจในพระคุณความรักความเมตตาจากพระเจ้าไงล่ะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้กดตอบคำถามต่อไปนี้ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกก็คือความอ่อนแอของเนื้อหนัง ที่ทำให้คนล้มลงในบาปนั้น บางครั้งไม่ได้เกิดจากความตั้งใจจะทำบาป แต่สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรครับ คำถามข้อสองก็คือ คุณเคยโกหกหรือใช้วิธีผิดๆบาปๆเพื่อเอาตัวรอด หรือเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือไม่ การกระทำนั้นเกิดจากอะไร เพราะอะไร คำถามข้อสามก็คือ ขณะที่คุณฟังคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวนี้ คุณได้ใช้เวลา หยุดชั่วขณะ และอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเฝ้าเดี่ยวทุกครั้งหรือไม่อย่างไร คุณรู้สึกสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นในทุกๆวัน จนได้ยินเสียงของพระองค์แล้วหรือยัง คำถามข้อสี่ก็คือ คุณจะเริ่ม จากการพยายามเลิกทำบาปด้วยกำลังตัวเอง หรือการพยายามเป็นคนดีตามกฎบัญญัติของศาสนา หันไปเป็นการเพลิดเพลินกับความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัว เพื่อให้ความรักความเมตตาของพระองค์ กลายมาเป็นแรงจูงใจในการไม่ทำบาปของคุณได้อย่างไร คำถามข้อห้าก็คือ ลองทบทวนว่าการพยายามปกป้องตัวเอง หรือพยายามไขว่คว้าสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยวิธีของตัวคุณเองนั้น มีแรงจูงใจมาจากความกลัวหรือความโลภใช่หรือไม่ และรากเหง้าของปัญหาเหล่านี้เกิดจากอะไร ทำไมคุณจึงกลัว ทำไมคุณจึงโลภอยากได้ มันเป็นเพราะคุณขาดความเชื่อมั่นวางใจในอะไรครับ พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถามห้าข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็จะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ ซึ่งเราก็จะมาดูการกอบกู้ฟื้นฟูโดยพระเจ้าสำหรับชีวิตของอิสอัคคนนี้นะครับ เพื่อคุณก็จะได้เข้าใจวิธีกอบกู้ฟื้นฟูชีวิตจากพระเจ้า ให้ตัวคุณกลับคืนสู่ความบริบูรณ์ แล้วชีวิตคุณก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ